มีประโยชน์เลยค่ะทุกคน เพราะข่าวน้ำท่วมมันดังกว่ายายอ้วนกินแซบคนร้อยเอ็ด เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปทำข่าวน้ำท่วม เขียนชื่อคลิปว่า อัปเดตสถานการณ์ข่าวน้ำท่วม คอนเทนต์นี้นะคะ จะติดคำค้นหาว่าข่าวน้ำท่วม พอหลังจากน้ำท่วมหมดไป 1 สัปดาห์ ยายอ้วนมากินเหมือนเดิมค่ะ คลิปยายอ้วนยอดวิวจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ดิ่งเหวไปเลยค่ะทุกคน เพราะคลิปไหนก็ตามที่เราปังที่สุดในช่อง YouTube จะดันให้เราเป็นคลิปคลิปนั้น วันยกตัวอย่างพี่อ้อยชาวเหนือเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันขออนุญาตไปส่องก่อนอีกรอบหนึ่ง คลิปที่พี่อ้อยปัง ก็คือคลิปมันม่วงกวนแจกสูตรมันม่วงกวนทำไส้ขนมขนมเปี๊ยะไดฟู กุบัวหิมะ มันม่วงกวน คลิปนี้นะคะ มันก็จะมีคำว่ามันม่วงกวนแค่นั้นเองค่ะ คลิปนี้นะคะ มันจะดันด้วยคำว่ามันม่วงกวน ถ้ามันยังปังอยู่ในตอนนี้ก็คือมันยังคงมียอดวิวอย่างต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่องพี่อ้อยจัดเป็นช่องมันม่วงกวนค่ะ นี่คือการตั้งชื่อคอนเทนต์แบบตั้งชื่อคลิปแบบผิดวิธี นี่นะคะพี่อ้อย วิธีแก้ของพี่อ้อยนะคะ กรุณาไปดูคลิปการตั้งชื่อคลิปที่มีประโยชน์ที่สุดของช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แล้วช่วยแก้ด้วยค่ะ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะคะทุกคน ใครอยากทำก็ทำ ใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะคะ แต่วิธีการตั้งชื่อคลิปของพี่อ้อย คลิปนี้มันก็จะดันแค่มันม่วงกวน คลิปนี้จะดันคำว่าขนมชั้นนะคะ คลิปนี้จะดันคำว่าไส้สังขยาค่ะ คลิปนี้จะดันคำว่าตรวจมีตรวจ ATK ขึ้นมาด้วย เดี๋ยวถ้าคลิปตรวจ ATK มันกลายเป็นคลิปปังของเรา ช่องพี่อ้อยจะกลายเป็นช่องตรวจ ATK ยินดีด้วยนะคะ ต่อไปพี่อ้อยก็จะทำคลิปขนม ทำคลิปอาหาร ยอดก็จะดิ่งลงเหวแบบนี้เลยค่ะ ช่องเราจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูนะคะ อยู่ที่คลิปยอดนิยมอันดับหนึ่ง แล้วมันยังคงมียอดวิวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มือใหม่ทุกคนที่กำลังเรียนรู้การทำช่อง YouTube ระวัง สิ่งที่ YouTube ดันเราอาจจะไม่ใช่คอนเทนต์เรา เพราะถ้าเราทำช่อง YouTube แบบงูงูปลาปลาไม่มีความรู้เลยนะคะ จบเลยค่ะ ของพี่อ้อย วันต้องขออภัยนะคะ ต้องขออภัยพี่อ้อยด้วย วันเคยพูดถึงชื่อช่องใครสักคนหนึ่งขึ้นมาแบบนี้ เขาถึงกับร้องไห้ไปเลยนะคะ คือ <laughs> ศีลเราไม่เสมอกัน บางทีเราอยากแนะนำในคำที่ดีๆนะคะ ก็เอาไปร้องไห้กันมาเลย ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าทำให้ไม่สบายใจ แต่นี่คือเรื่องจริงค่ะทุกคน YouTube จะดันอะไรเรามาบ้าง คำดันที่ YouTube จะดันช่องเรานะคะ มาจากชื่อช่องค่ะ มาจากชื่อคลิปค่ะ มาจากปกคลิปค่ะ สิ่งที่ YouTube ดันพี่อ้อยอยู่นะคะ ยอดวิว 15,000 วิว เพราะฉะนั้นแท็กมันอยู่ตรงนี้ค่ะ แท็กคำดันมันอยู่ตรงมันม่วง เพราะฉะนั้นถ้าช่อง YouTube ดันมันม่วง คลิปอื่นๆไม่มีคนดูค่ะ คลิปอื่นๆที่เราทำ 300-400 คลิป ไม่มีคนดูทุกคน เราจะแก้ไขยังไง วิธีการที่พี่อ้อยตั้งชื่อคลิปตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าตั้งชื่อคลิปแบบไม่มีคอนเทนต์ เดี๋ยววันจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะ สำหรับมือใหม่ถ้าเราพลาดแล้วมันคือการแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหามันยากมาก เวลาเราตั้งชื่อช่อง เวลาเราตั้งชื่อคลิปนะคะ ตรงนี้ใส่ได้ 100 ตัวอักษร กรุณาใส่คำที่มีประโยชน์ที่สุด และอันนี้เรียกว่าไม่มีประโยชน์ 100 คำคือคำดันค่ะ ให้ทุกคนจำทุกคนอันนี้มันสำคัญมากๆเลยวันไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงเนาะวันเป็นครูที่สอนวัยรุ่น